ตอนอยู่ในคุกข้าเห็นเจ้าถูกกดลงไปในถังน้ำรู้ไหมข้าเป็นห่วงเจ้ามากแค่ไหน ที่ข้าแกล้งทำไปไม่รู้จักเจ้าหากคนที่เห็นข้าเป็นศัตรูพวกนั้นรู้ความจริงว่าเจ้าเป็นจุดอ่อนของข้าแล้วต่อไปเจ้าจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไง
ท่านคงอยากถามข้าสินะ รู้ได้ยังไงว่าบัญชีถูกสลับ เพราะข้าทำเครื่องหมายไว้ข้างใน หลังจากที่ข้าทำสมุดบัญชีเปียกก็เอาไปตากในสวน เพราะข้าเดาว่า คนร้ายคงจะเป็นห่วงหลังจากกระดาษแผ่นนั้นเปียก ตัวหนังสือจะเลอะ เลยต้องส่งคนมาตรวจ ข้าอ่านอักษรพวกนั้นไม่ออก แต่ว่าหลังจากข้าเอามันออกมา หลังจากที่เอาออกมาก็ไปถามหยวนทุนเถียน เลยรู้ว่ามีคำว่ากองทัพข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้มันดูแปลกๆเลยพรมน้ำกานพลูลงบนสมุดบัญชี คนทั่วไปจะไม่ได้กลิ่นของมัน แต่ว่าหมาได้กลิ่น เดิมทีหอนางโลมใช้วิธีนี้ติดตามแขกที่หนีหนี้
หลังจากนั้นล่ะ
จากนั้นข้าก็เอาสมุดบัญชีนั่นมาตรวจ พบว่ามีคนทำอะไรบางอย่าง ข้าเลยให้เหอซื่อจูงหมามาเดินตามหากลิ่นนั่นสุดท้ายก็ตามไปถึงจวนของเซียวเซี่ยงกง ข้าเดาว่าเรื่องนี้มันคงต้องเกี่ยวพันกับท่านแน่ เลยไปหาเฉินเหลียน เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ พูดจบแล้วข้าเหนื่อย ข้าไปพักผ่อนละ
ที่เจ้าจะบอกข้ามีแค่นี้เหรอ
แล้วท่านอยากรู้อะไรล่ะ
ข้าอยากรู้ว่าทำไมเจ้าถึงใจกล้าบ้าบิ่นขนาดนี้ เจ้ารู้ไหมถ้าตอนนั้นข้าไปถึงช้าเพียงก้าวเดียวตอนนี้เจ้าคงตายไปแล้ว นั่นเป็นคนของหน่วยมหาดเล็กเลยนะ ทำไมเจ้าถึงเลือกไปต่อกรกับเขาคนเดียว
ท่านพูดจบหรือยัง ข้ายังไม่ถามท่านเลย ท่านโทษข้าเหรอ ไหนท่านบอกไม่รู้จักข้าไง ข้าเป็นหรือตายมันเกี่ยวอะไรกับท่านด้วย
สามัญสำนึกของเจ้าหายไปไหนฮะความเป็นความตายเจ้าไม่เกี่ยวกับข้าได้ยังไงข้าใช้เวลาช่วยยามครึ่งจากฝูเสียงมาถึงตรงจริงเพื่อใครกัน ตอนอยู่ในคุกข้าเห็นเจ้าถูกกดลงไปในถังน้ำรู้ไหมข้าเป็นห่วงเจ้ามากแค่ไหน ที่ข้าแกล้งทำไปไม่รู้จักเจ้าหากคนที่เห็นข้าเป็นศัตรูพวกนั้นรู้ความจริงว่าเจ้าเป็นจุดอ่อนของข้าแล้วต่อไปเจ้าจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไง
ท่านว่าอะไรนะ ข้าเป็นจุดอ่อนงั้นเหรอ
ไม่ใช่หรือไง
แล้วพวกเราเป็นอะไรกันล่ะ ท่านลืมไปแล้วเหรอข้าเป็นคนชนชั้นต่ำ ฐานะของเรา มันแตกต่างกันมาก ที่ท่านกำลังพูด กับข้าตอนนี้นะ อยู่ฐานะไหนกัน ถึงมาพูดแบบนี้
พ่านเอ๋อ
ท่านยังไม่รู้เลยก็มาหาเรื่องข้า ท่านเห็นข้าเจ้าพันเอ๋อเป็นอะไร นี่ก็ดึกแล้ว หญิงชายไม่อาจใกล้ชิด อภัยที่ข้าไม่อาจต้อนรับ กลับไปเถอะ